ทุกคนตอนนี้ผมมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา ปัจจุบันยูเว่ของเราเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในลีกเหลือให้ลุ้นเพียงแค่โคปาอิตาเลีย ผมเลยคิดว่าฤดูกาลนี้เราไปโฟกัสที่ยูฟ่าไหมและเอาให้ได้แชมป์ยูฟ่าให้ได้ และฤดูกาลหน้าเราเป็นฤดูกาลสุดท้ายกับยูเว่เพื่อเก็บทุกถ้วยในอิตาลีกัน แต่ฤดูกาลนี้จริงๆโคปาอิตาเลียก็ยังอยู่นะครับ ซึ่งเราเข้าถึงรอบ semi-final กับอินเตอร์ด้วยนะ ส่วนอีกคู่เอซีมิลานกับโรม่าเราชนะเอซีมิลานในลีกมาได้แล้ว ผมว่าความมั่นใจของเรามันสูงมากตอนเนี้ย แต่กับอินเตอร์ครับผม part นี้เดี๋ยวมีเจอกับเขาในลีก และผมเห็นมีคนพูดถึงการจบสกอร์ finishing แปดสิบ ในตำแหน่งมิดฟิลด์อ่ะผมรู้สึกว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าอยากให้เพิ่มเดี๋ยวรอรอบหน้าครับผม เดี๋ยวเราจะเพิ่มขึ้น ส่วน volley ของเรา เจ็ดสิบเอ็ด เพิ่มอีกได้ครับผม รอบหน้าถ้าได้ สาม skill point อ่ะเรามาเพิ่ม finishing ให้มันได้สัก แปดสิบห้าไหม long shot ผมอยากให้ได้ แปดสิบ เหมือนกัน ส่วน power shot แปดสิบ ผมว่าน่าจะพอใช้ได้แล้ว และ personality tier ห้า เราได้แล้วนะครับผม และตอนนี้ผมใส่เป็น long ball pass ครับผม ซึ่ง Maverick ของเราตอนนี้มันได้แค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เว้ยยังเหลืออีก เก้าเปอร์เซ็นต์ถึงจะสามารถปลดตรงนี้ได้ สิบเอ็ด ตัวจริงของเราในเกมนี้มีลิกลงเป็นกองหน้าคู่กับมอยเซ่คีนอีกแล้ว เกมในบ้านเจอกับเอมโปลีทีมอันดับที่ สิบเจ็ด โอ้ยเสียว ไอ้ที่เจอทีมเล็กๆ ทีมแบบอยู่โซนบ๊วยเนี่ย เละตลอดเลยทีมเราแม่งเมื่อไหร่จะปรับเป็นทีมเล่นเกมรุกกับทีมเล็กๆได้วะ เจอทีมใหญ่อะสังเกตทีมเราชนะได้ตลอดครับ ไม่ได้วะ จะเชื่อมึงยังไงวะ โอเคมาซ้อนข้างหลังให้ สวยวะยังไง ทีโมธีทีโมธีทีโมธียัดเข้าใน โอเคได้เตะมุมสวย เฮ้ยช่วงหลังเราไม่ได้เป็นตัวเตะมุมเลยนี่หว่า ผมเป็นตัวจบสกอร์ไปแล้วล่ะสิใช่ไหม quedtin ได้ขึ้นแล้วโอ้โหเป็นไง โถมใส่ก็ทำได้ครับ มาอีกรอบได้ไหมโอ้ยเสาสองสวยประตูอุ้ยปัดเรียบร้อยเรียบร้อยมอยเซ่ไม่ได้อีกที โอเคได้อยู่นะ ลาบิโอ โอเคอุ้ยไข่ล่วง เห็นไกลๆมีคนล่วงเฮ้ย ยกมา quedtin ได้สะบัดเรียบร้อยโอ้โหมาดิ โอ้โหดูจังหวะมาของคอตติครับผมรอจังหวะอย่างนี้มานานมากหลายๆ part ผมพยายามทำอย่างนี้แต่ไม่ได้แต่ part นี้มาตั้งแต่แรกเลย ไม่แทนกูด้วย ไม่อะไรเฮ้ยโอ้โหช่อง ช่องเลยสวยครับผมเฮ้ยระวังระวังแล้วบล็อกสวย โอเคโอ้โห โอเคค่อยๆครับเดินได้แล้ว ไม่ได้อู้ยบอลตามช่องอีกแล้วระวังอย่าให้เขาง้างเร็วโอ้ยสวยมาก มามามาเรื่อยๆมาอืมแล้วเอาได้เฉย ได้เฉยแล้วกระดกโอ้โห ผมโซนโอ้โหมันยืนกันยังไงวะตรงกลางไอ้ที่ลาบิโอยืนแบบจะชิดซ้ายอยู่แล้วอะ อุ๊ยช่องอีกแล้วอุ้ยเฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันซัดเซฟเฮ้ย เพื่อน โอ้ง่ายไปโอ้โหบุกไม่ขึ้นเดี๋ยวผมต้องเป็นตัวตั้งเกมให้ทีมโอเคเฮ้ยเคลียร์สวยครับแล้ว quedtin ได้ได้นี่โอ้โหไปดิ ไปดิตามช่องเลยนั่นแหละมอยเซ่เดี๋ยวกูขึ้นบนให้อ่า speed มีแค่นี้มอยเซ่ทำเองนั่นแหละสวยมากแล้วมอยเซ่คีน สวยมีตัวเติมนะมีตัวเติมนะซ้ายขวาข้างบนข้างบนนั่นแหละสวยครับผมแล้วลำหน้า รีบไปไหนแล้วก็ติก สวยวะอุ้ยดีจัดแล้ว quedtin ไม่ได้มา อ้ายกำลังกำลังเติม มอยเซ่มอยเซ่จะโซ่ มาดิมาดิ เห็นแล้วครับเห็นแล้วชี้แล้วไปเลยอู้แม่นๆของ quedtin แล้วยังไงอู้ตัวไหนไม่มีกอติกทำเองทำเองได้ไหม ยังครับผมพิงรอเพื่อนแล้วโยกย่อยโอ้โห มันไม่มีตัวเติมเข้าไปข้างในอ่ะจบครึ่งแรกไปหนึ่งต่อศูนย์ครับผมเชดนี่ได้เซฟเยอะพอสมควรเลยเรียกบอลสำเร็จไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังแอสซิสต์ไม่ได้ อะไรวะเนี่ยมึงเจอทีมเล็กนะข่มเขาหน่อย quedtin มา ลาบิโอมาอย่างนี้ quedtin ไปสองสองครับ จ้ำจ้ำแล้วจ้ำสุดแรงแล้วสุดแรงเกิดสุดแรงเกิด quedtin ไม่ได้ เข้าเลยเข้าเลยสอนให้ นี่ไงเฮนเดอร์สันอุ้ยหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเชดนี่โอ้โหแม่ง โอ้ ไอ้ไม่เอาดิอย่างเงี้ย โอ้ยืนห้าตัวมึงยืนดูหนังหรือไงเล่า โอ้ โจต้าลงแทน วี อาร์ เลยครับผมนาทีที่หกสิบสี่โอเคมาโลคันเทลลี่อย่าเพิ่งวิ่งโอ้โหรีบวิ่งไปไหนอะ ไปแล้วครับโลคันเทลลี่กูต้องมาเล่นตัวต่ำแทนมะเนี่ย สวยครับ มาเนี่ย โอ้โหช้านิดเดียวแม่งใส่กูแล้วห้านาทีสุดท้ายห้านาทีสุดท้ายมีตัววิ่งมีตัวเติมแล้วโอเค หัวร้อนแต่ต้นเกมเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มึงเจอทีมอันดับนี้มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะไอทีมอันดับบ๊วยๆนี่เอาแต้มจากเราได้ตลอดเลยว่ะจำไม่ผิด part ที่แล้วเหมือนเราจะเสมออันดับสิบกายาลี่ part นี้มาเสมอเอมโปลีครับผมอันดับสิบเจ็ดก่อนหน้านี้กูไปแพ้สเปเซียอันดับสิบห้าขอแค่ไม่เล่นเกมรับมั่วซั่วไว้ผมว่าทีมเรามันทำได้ดีกว่านี้แต่เรามาลุ้นกับนัดนี้ดีกว่าครับผมเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนในบ้านครับผมเกมแรกเราเก็บชัยมาได้ศูนย์ต่อหนึ่งขอแค่ไม่แพ้ครับผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายส่วนคู่อื่นในสายเราแอตเลติโกมาดริดเสมอกับดอร์ทมุนด์ หนึ่งหนึ่ง นะครับเกมแรกแมนซิตี้ชนะเลเวอร์คูเซ่น สองหนึ่ง ครับแล้วก็โอลิมปิกบักเซยครับเสมอ เอฟซีบาร์เซโลนา หนึ่งต่อหนึ่ง ครับผมอีกสายหนึ่งแมนยูแพ้ให้กับมิลาน สองศูนย์ อินเตอร์มิลานแพ้อาร์เซนอล ศูนย์สอง ปารีสเสมอกับบาเยิร์น สองสอง ครับคู่สุดท้ายเรอัลมาดริดชนะอาแจก สามต่อหนึ่ง player agent มีเบอร์ลี่ให้ความสนใจทีมเราครับผมทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพถามจริง กูดูกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ มาในบ้านอย่าพลาด ถ้าในลีกมันลุ้นไม่ได้เรามาโฟกัสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบเต็มตัวไปเลยถึงคู่ต่อสู้ในรอบต่อไปมันจะดูยากกว่านี้ก็เถอะ แต่อย่างน้อยผมว่ามันก็โอกาสน่าจะมากกว่าในลีกที่ฟอร์มมันกระท่อนกระแท่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟอร์มเรารู้สึกว่าดีกว่าในลีกเยอะเลยไม่ต้องเร่งนะเราชิวๆเลยอ่ะผมเข้าในให้แล้วตัวล่าง เว อาร์ เว อาร์ กลับมาก่อน เว อาร์ อุ้ยสวยแล้วพลิกได้เลย quedtin สวยครับผม ทีโมที่ อ้า โอเคโฟกัสโฟกัสเต็มร้อย ลูกเดียวผมว่าเขากลับมาได้นะต้องระวังด้วยโอเคผมดูข้างในให้ผมดูข้างในให้เดินหน่อยเดินหน่อยแล้วโอเคไม่มีใครเดิน มาเซ่มาเซ่เคลื่อนหน่อย มาเซ่ไม่ค่อยขยับไปข้างบนเห็นแล้วนั่นแหละสวยครับวีลิกแล้ววีลิกสัดขวาหนึ่งศูนย์ พี่เขาน่าจะอัดอั้นมานานหายไปหลายเกมเลยครับผมกลับมากดประตูแรกเลย อืมดูจังหวะ assist ของพอล quedtin ครับผมแล้วด้วยขวาของเวลี เล่นข้างบนไปเล่นข้างบนไป กูไม่รู้จะทำไงเลยวะ ลองลอยแล้วกูอุ้ยสวย มาดิมาดิ quedtin quedtin ได้สัดเลยโอ้โหตรงตัว โอเคไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งเราอะนั่นแหละให้เขาวนไป เออก็แค่นั้นทำไมเกมเอ็มโปลีไม่เล่นอย่างงี้วะอุ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วแล้วเชดนี่หุ้ยระวังระวังตัวซ้ำโอเค กูอยู่นี่ อยู่นี่สวย ใส่เลยแล้วติดเซฟอีกแล้ว กูรู้แล้วจังหวะ power shot เราไม่ควรยืนเฉยๆเว้ย เสาสองไหมเสาแรกก็ได้ปะ เดี๋ยว quedtin overhead kick ครึ่งแรกใกล้จะหมดแล้ว มามาเซกินสวยครับผมเออ มันต้องเล่นอย่างนี้สิวะหนึ่งต่อศูนย์ครับผมในช่วงแรกจากเวลิกทันไม่ทัน ได้แล้ว เอาหน่อยโลคาเทลลี่โอ้ช่องกลางนั่นไงแล้วโอ้ โอ้แล้วเขามาสวยหลังห้าทำไมมันดูรั่วจังวะ ปลายกระชากอู้สวยว่ะ เดี๋ยวผม support ผม support อยู่ จังหวะเดียวนั่นแหละแล้วสวยมอยเซคีนมอยเซคีนให้ก่อนแล้วซัดเองเลยโอ้โห เดียว โอ้จังหวะมาของมอยเซ่ครับไม่มีใครเติมมอยเซ่ก้มหน้ายัดแล้ว ให้กูดูอะไรเนี่ย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ยากไปยากไป มาดิ quedtin มาในช่องแล้วซัดเลยโอ้โห เปิดตรงไหนผมไม่เรียกแล้ว รอเขาเปิดเอง อุ้ยได้แล้วนี่ไงสะบัดติดแล้วเราซ้ำไม่ได้โอ้ โหโอกาสกูเยอะมากเลย ดีเมอร์เล่นไง โลคาเทลลี่สวย มอยเซ่แล้วทีโมที่ด้วยซ้าย เล่นไปก่อน ยกนั่นแหละได้ไหม ได้ด้วยโลเข้าแล้วสวยนั่นแหละแล้วโอ้ยกลัวโอ้โหกูขอโทษโอ้แม่งทำโคตรดีเลย เคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้ว เวติน สวยแล้วมีลีกอีกแล้วมึงเห็นไหมโค้ชครับแม่งของดี อืมแล้วดูจังหวะให้โอ้โหโคตรสวยมอยเซ่ เมื่อคำซีว่าวครับผมจังหวะนี้ดีจัด ไปแล้ว ก็อือกระชากหายกระชากหายแฮตทริกป่ะแฮตทริกไปหนุ่มแฮตทริกแฮตทริกแฮตทริกแล้ว ไม่ได้แฮนด์ป้อจาน โอเคสวยเลย นั่นแหละมอยเซ่พลิกพลิกพลิกเข้าขวาเข้าขวากดเองแล้วเซฟโอ้โห แล้วเปลี่ยนตัวเวลิกโอ้โหอดแฮตทริกครับแล้วเป็นเดโก้โจต้าลงเวลาเดิม ดูก่อนจะยังไงดีวะ สวย มอยเซ่อืมเนี่ยบางจังหวะกูขยับไม่ถูกแล้วอุ้ยสวยแล้ว <laughs> นิดเดียวเลยแล้วดูนี่จังหวะลุ้นแฮตทริกครับผมโอ้โหประตูแม่งตามทัน เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยอุ้ยระวังระวัง โอเคอย่างน้อยมึงต้องสี่ลูกอะถึงจะเข้ารอบอะซึ่งมันยากโคตร แปดสิบเอ็ดนาทีผ่านค่อยๆเล่นแล้วไม่ต้องเร่ง ไว้เท่ชิดมาสวย เห็นนั่นไงแล้วยกโอ้โหสวยเลยกูจะขึ้นไงดี support ให้ อุ้ยสวยแล้วหมอยเซ่ซัดเองเรียบร้อยโอ้โห กูว่ามันเก็บกดจากเกมที่แล้วอ่ะเกมนี้ทำกันโคตรดีเลยทีมมันอาจจะไม่ลุ้นในลีกแล้วเขามาโฟกัสในยูฟ่าแทนหรือเปล่า เพราะถ้าดูจากฟอร์มเกมนี้มันโหดมากๆสวยเลยเคลียร์ได้ สวย ข้างหน้ามีคนเดียววิ่งไหม ยังไม่เห็นวิ่งเลยวิ่งหน่อย นั่นแหละตามช่องสวยเลยไปโจต้า you are alone เพื่อน โอ้ย ค่อยๆมาแล้วกลับมาแล้วอุ้ยได้เอ้ยเกือบโดนขาเขาระวังอุ้ยอย่าบอกว่าต้องเสียโอ้ย สุดท้าย clean sheet ก็ไม่มาวะเชสนี่ โอ้ดูจังหวะจะตัดของกวยตินไม่โดนแล้วดูแทงช่องผ่านเลยแล้วก็หักเสาแรก เวลาจบเรียบร้อย เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายครับผม ต้องไปลุ้นกันต่อว่ารอบหน้าเราจะเจอกับใคร ลองไปดูหน่อยไหมว่ามีทีมไหนที่อ่อนที่สุด อาจจะเป็นกูก็ได้ มันคือวันของเราเว้ยนัดนี้และยังไม่มีเตะว่ะคู่ที่เตะพร้อมกับเรามีแค่บาซ่าครับผมแล้วก็ชนะหมักเซยศูนย์หนึ่งเข้ารอบตอนนี้เรามีคะแนนห่างจากอินเตอร์แค่ห้าคะแนนนะถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญมากๆต้องทิ้งห่างเป็นแปดคะแนนให้ได้เห็นมีคนพูดถึงนิวคาสเซิลจริงๆผมก็อยากไปนิวคาสเซิลนะแต่ก่อนจะไปนิวคาสเซิลใจหนึ่งผมอยากไปลาลิก้าก่อนขอเช็คนิวคาสเซิลปีนี้หน่อยเขาต้องการอะไรบ้างครับผม ผมเหลือแค่อย่างเดียวคือการยิงนอกกรอบ เขาต้องการ สิบ แล้วถ้าเป็นบาซ่าล่ะ Shot on target แปดสิบสี่ Tackle rate ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Start เอ็ก ไอ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยากมากที่จะไปบาซ่า แต่ถ้าเป็นเรอัลมาดริดเหลือแค่ shot on target ครับผม เขาต้องการ แปดสิบสี่ แล้วได้ ยี่สิบห้า กับอังกฤษดีไหม เคียซ่า comeback กลับมาแล้วครับผม มีโอกาสได้ลงสนามเกมต่อไปด้วย โอ้โห ความฟิตเรา เหมือนเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ไป recovery กับทีมอะ แล้วเคียซ่าที่บอกจะกลับมาน่าจะได้แค่ตัวสำรอง เอาความมั่นใจจากเกมที่แล้วมาใส่เกมนี้ต่อนะเพื่อน มึงอย่าทิ้งความมั่นใจจากเกมที่แล้วไปนะ มาค่อยๆเล่นครับ เสื้ออินเตอร์สวยว่ะ น้ำเงินดำเขาชอบ เห็นนะ ไปดิ มึงชี้ก็ไปแล้ว โอ้โหจังหวะมันได้กันพอดี แล้วทิโมธีไม่มีเพื่อนซ้อนกำลังมากำลังมา กูโดนสกรีน กูโดนสกรีนอยู่ นั่นแหละโอ้ย ดูตำแหน่งเราก่อน ไม่ต้องเร่ง โอเค รอแถวสอง รอแถวสองเสมอ ทิโมธีไม่ใช่ก็เป็นมอยเซคีนโอ้โห แล้วได้เลย โอ้โหจังหวะมาเรื่อยๆครับผม แล้วดูกอติก ปาดมานิ่มๆ มอยเซ่ดึงแล้วซัดเลยครับเสียบมุม สวย ตัวนี้ดี นั่นแหละ แล้วไปต่อ สวยกวยตินกวยตินมาแล้วกวยตินกวยตินซัดเต็มข้อ ติดเซฟอีก โอ้โห บริษัทเอง แล้ว โอ้ยไม่กระชอก ค่อยๆ เออ การเข้าบอลกูนี่ห่วยจริงๆ บางทีผมขยับมั่วกลายเป็นทีมเสียระบบว่ะ แล้วจบครึ่งแรกโอเค ศูนย์หนึ่งครึ่งแรก ครึ่งหลังขอรักษาสกอร์ ทีมไม่เคยยิงได้มากกว่าสองลูกเลยวะเนี่ย ครึ่งแรกเนี่ย ผมยิงกลางให้ ผมยิงกลางรับให้ สวย สวยครับผม ง่ายๆง่ายๆ ไป เออบอลมันย้อนหลังเพื่อน โอ้ยแล้วระวังเลย ไอ้คิวนี่คมแน่นอน สวย ระวัง ระวังแถวสอง นี่ไง แล้วเช็ดนี่กูว่าแล้วโอ้โห มันก็ต้องโทษผมมาจังหวะเสียบอลน่ะ แต่โอ้โหบอลมันย้อนหลังอ่ะ มันก็ทำอะไรยากแล้วอ่ะ สุดท้ายโดนเขาสวนจากจังหวะเสียของเราครับผม แล้วนิ่มๆเลยอ่ะ หักนิ่มๆเบาๆ โจต้าถูกส่งลงสนามมาแทนเบลิกอีกแล้วครับผม แต่ทีเดิมปะเนี่ย อู้ยระวังครับผม เกมลุกไม่ได้ เกมรับไม่ดีกู โอเค เฮ้ย เฮ้ย มันต้องเดินเปล่า มันต้องเดินหรือเปล่า อืม แล้วได้ซัดด้วยแล้ว โอเค มีเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่ง เวอาร์โดนถอดออกครับผม หลุยส์อาเบโต นาทีที่เจ็ดสิบ ระวังครับ จังหวะนี้ ก็ติดเขาเลย เฮ้ย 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 ไม่ถอย แล้ว โอ้ย โลคันเทลลี่โดนถอดออกครับผม แล้วเป็นเทียโก้คันตาร่าลงสนามมา โอ้สวย สวยเลย ข้างบน นั่นแหละ ทัน ทัน สวยมาก แล้ว นั่นแหละ หลุยอาเบม ล้ำเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ยเสมอ ในลีกเสมอสองเกมติด กูบอกแล้วทีมเรามันโฟกัสแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ เปอร์เซ็นต์ครองบอลเราเหนือกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่โอกาสจบเราน้อยกว่าเขา ตอนนี้ยังรั้งอยู่อันดับที่ ห้า มี ห้าสิบสี่ คะแนน ฟิออเรนติน่ายังไม่เตะเกมที่ ยี่สิบเก้า และเดี๋ยวเกมต่อไปเจอกับเบอร์กาโมครับผม หรืออตาลันตาทีมอันดับที่ แปด ท็อปดาวซันโวตอนนี้มีขยับมอยเซ่คีนขึ้นมาอยู่อันดับที่ สี่ ครับ สิบห้า ประตูจาก ยี่สิบเจ็ด เกม ส่วนแอสซิสต์อันดับหนึ่งเป็นคาสตาเยนอสครับ สิบเอ็ด แอสซิสต์จาก ยี่สิบแปด เกม ของเรามีโลคาเทลลี่อันดับ หก หก แอสซิสต์ ยี่สิบเก้า เกม แล้วก็กวยตินอันดับ เก้า ครับผม ห้า แอสซิสต์ สิบแปด เกม โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับผม ชอบกดไลค์ครับ คอมเมนต์พูดคุย ชอบมากๆ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูพอลกวยติน ผมดูจากสถานการณ์แล้วทีมน่าจะไม่ได้โฟกัสในลีก อาจจะไปโฟกัสอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งตอนนี้ก่อนจะไปเดี๋ยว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 เช็คหน่อยซิยูฟ่าเตะจบกันหมดหรือยัง จบหมดแล้วครับผม สายของเราทีมที่ผ่านเข้ารอบมีดอร์ทมุนด์แมนซิตี้ยูเว่แล้ว เอฟซีบาร์เซโลนานะครับผม อีกสายหนึ่งยังไม่เตะอีกเหรอ?